สวัสดีค่ะ สวัสดีนักศึกษาผู้กู้กยศวิทยาลัย พี เอ็ม Tech ทุกคนเลยนะคะ และวันนี้นะคะเราก็มาพบกับ อี พี ที่สาม กันนะคะ ซึ่งต่อจาก อี พี ที่สอง ในครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราได้บอกวิธีนะคะ แล้วก็ขั้นตอนในการส่งแบบคำยืนยันในการต่อสัญญานะคะ และในวันนี้นะคะ อี พี ที่สาม นะคะ อาจารย์ก็จะบอกวิธีแล้วก็ขั้นตอนนะคะ ในการพิมพ์เอกสารในการต่อสัญญากันนะคะ โดยขั้นตอนจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ให้นักศึกษานะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ของกยศนะคะ student loan dot or dot th นะคะ เมื่อเราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ ให้เรามองหาเมนูระบบการให้กู้ยืมนะคะ จากนั้นให้เลือกเมนูนักเรียนนักศึกษานะคะ และเลือกในส่วนของระบบ ดี เอส แอล นะคะ ซึ่งเป็นระบบใหม่ของทางกองทุนนะคะ คลิกเข้าไปเลย ค่ะ เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะพบกับหน้าต่างล็อกอิน หรือหน้าต่างลงชื่อเข้าใช้งานนั่นเอง ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ล็อกอินเข้าด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน และก็รหัสผ่านนะคะ ค่ะ แล้วเมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะพบกับหน้าต่างประวัติการกู้ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขสัญญา การโอนเงิน แบบคำขอ แล้วก็ประวัติ แล้วก็ข้อมูลบัญชีต่างๆนะคะ สำหรับผู้กู้รายเก่าเลื่อนชั้นของเรานะคะ ให้นักศึกษานะคะ ไปที่เมนูเบิกเงินกู้ยืมนะคะ ซึ่งเมนูนี้จะอยู่ด้านมุมบนซ้ายมือของเรานะคะ ให้นักศึกษาคลิกเข้าไปเลย ค่ะ แล้วเราก็จะพบกับหน้าต่างแบบยืนยันการเบิกเงินกู้ยืมผ่านตัวแทนนะคะ ให้นักศึกษานะคะ มองหาเมนูที่เขียนว่าดาวน์โหลดเอกสารประกอบการลงนามนะคะ จากนั้นคลิกเข้าไปเลย เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะพบกับเอกสารในการเบิกเงินกู้ยืมนะคะ ให้นักศึกษานะคะ มองหาเมนูที่เขียนคำว่าดาวน์โหลดเอกสาร จากนั้นคลิกเข้าไปเลย เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ให้นักศึกษานะคะทำการดาวน์โหลดเอกสารฉบับนี้ออกมานะคะ เพื่อทำการลงนามนะคะ ให้เรียบร้อย ในเอกสารนะคะ แบบยืนยันการเบิกเงินกู้ยืมนะคะ ให้นักศึกษานะคะ ตรวจสอบข้อมูลของตนเองให้เรียบร้อย จากนั้นการลงนามนะคะ การลงนามในเอกสาร ด้านล่างนะคะในส่วนของผู้กู้ยืมเงินนะคะ ให้เราลงชื่อนามสกุลของเรา ถัดมาจากนั้นนะคะ ตรงผู้แทนโดยชอบธรรม ผู้ปกครองหรือผู้ค้ำนะคะ ให้เป็นบุคคลเดียวกับชื่อด้านล่างนะคะ โดยลงนามชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะสำหรับนักศึกษานะคะที่อายุไม่ถึง ยี่สิบ ปีนะคะ ตรงช่องด้านล่างนะคะ ตรงผู้แทนโดยชอบธรรมหรือผู้ปกครองตรงนี้นะคะ ก็จะปรากฏชื่อเช่นเดียวกันนะคะ ก็ขอให้เซ็นชื่อทั้งสองบรรทัดเลยนะคะ จากนั้นถัดลงมาค่ะคำว่าพยาน ตรงพยานตรงนี้นะคะ ขอให้นักศึกษานะคะ ให้พยานหนึ่งท่านนะคะ เป็นใครก็ได้ เป็นป้า น้า อา ลุง หรือว่าเป็นบิดา หรือมารดา ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ขอให้ไม่เป็นบุคคลเดียวกับผู้ค้ำด้านบน ลงชื่อนะคะ เป็นพยานทั้งสองบรรทัดให้เรียบร้อย โดยห้ามมีรอยขีดฆ่า รอยลบ หรือรอยย้ำปากกาเด็ดขาดนะคะ ขอให้ลงนามเป็นปากกาสีน้ำเงินเท่านั้น จากนั้นเมื่อลงนามเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้นักศึกษาจัดเตรียมส่งเอกสารมาที่วิทยาลัย โดยเอกสารประกอบไปด้วย หนึ่ง แบบลงทะเบียนแบบคำยืนยันจำนวน สอง ฉบับ และสำเนาบัตรประชาชนของนักศึกษา สอง ฉบับ สำเนาผู้แทนโดยชอบธรรมหรือผู้ค้ำจำนวน สอง ฉบับ เอกสารทั้งหมดนะคะ ขอให้ลงชื่อนามสกุล เซ็นรับรองสำเนาถูกต้องให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นรวบรวมเอกสารส่งมาให้อาจารย์ตามที่อยู่ที่ปรากฏด้านนี้ได้เลย หากนักศึกษาหรือผู้ปกครองท่านไหนนะคะ มีเรื่องสงสัยหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code สอบถามเข้ามาได้ในไลน์กลุ่มกยศของวิทยาลัย พี เอ็ม Tech ของเราได้เลย หรือสอบถามเข้ามาที่เพจ Facebook ของวิทยาลัยได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ